สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่าน มา ชมมาฟังคลิปเกี่ยวกับการยกบ้านนะครับการยกบ้านขึ้นบ้าน ยกเสาเอก เราควรจะทำยังไงนะครับก็ต้องหาทิศหาทาง และก็มีการบูชาพระแม่ธรณีนะครับย้ายเรียกว่าย้ายพระแม่ธรณี แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบูชา เจ้ากรุงพาลีนั่นเองนะครับเพราะว่าการบูชาเจ้ากรุงพาลีนั้นจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นไปในภาคหน้านะครับเรามองไม่เห็นเรามองไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไปในภาคหน้านะครับลมหมุนลม ไฟไหม้ แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับบ้านเรือนของเราเพราะฉะนั้นเราไม่ควรประมาทกับเรื่องนี้ นะเราก็ทำพิธีบูชาเจ้ากรุงพาลีก่อนนะครับ อันนี้ภาพที่เห็นคือเป็นการยกบ้านยกเสาเอกนะครับพ่อพราหมณ์ได้ทำพิธีเป็นที่เรียบร้อย เมื่อก่อนหน้านี้ก็ น้องเจ้าของบ้านน้องผู้หญิงให้เป็นภรรยานะให้ภรรยาเหยียบเสาเหยียบหัวเสา แล้วเอ่ยด้วยพระคาถานะพระคาถาขอสงวนสิทธิ์เอาไว้นะครับ พระคาถาเหยียบ แล้วก็ใช้คำว่า บ้านนี้เป็นบ้านของใคร อย่างชื่อน้องดาวก็บอกว่าชื่อ บ้านของน้องดาวบ้านของนางดาวนามสกุลอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ ยกได้นะครับเขาก็ ที่ อันอยู่ข้างบนก็คือผลไม้รากไม้ รวมทั้งต้นอ้อยต้นกล้วยด้วยนะครับเขาก็จะไปแขวนอยู่หน้าตรงนั้นนะครับ ก็ เราก็ทำให้มันสมประกอบสมฐานะนะครับเราก็สม สถานะที่เรายกบ้านนะครับยกบ้านทั้งทีเพราะว่าบ้านเนี่ยเราทำแล้ว เราไม่สมควรที่จะ ไม่ต้องคิดว่าจะรื้อนะครับยกแล้วยกเลยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำพิธีกรรมต่างๆและสิ่งที่จะ ใส่ไว้ ใน หัวเสาเอกนะครับ เขาฝังดินก็จะเป็น แล้วแต่วันนะแล้วแต่วันแล้วแต่ พ่อพราหมณ์อาจารย์เขาพาทำนะครับบางที่ก็ฝังทองคำบางที่ก็ฝังเงินบางที่ก็ฝัง เรียกว่าฝังของมีค่าบางที่ก็ฝังเหล็กบางที่ก็ฝังทองเหลืองอะไรประเภทนี้ แต่นี่ก็พ่อพราหมณ์ก็ได้เอา ยันทองเหลืองนะครับมาให้ฟัง ส่วนยันทองเหลืองก็ พ่อพราหมณ์ได้ข่าวว่า จะปักเอาไว้ตรงหัวเสาทุกหัวเสานะครับเพื่อป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เป็นมงคลอย่างเช่น ไม้คูน ไม้คูน ไม้มะยม ไม้โมกนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ชาว แถบอีสานใต้ทางนี้ไม้โมกพยายามที่จะเอามาไม้กันเกลาอะไรพวกนี้นะ ก็คือให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับเขาถึงเอามาใส่ ครับแล้วก็ขอเอ่ยถึง เรื่องเกี่ยวกับ บ้านถล่มตึกถล่มหลังคาพังนะครับดังที่เป็นข่าวอยู่เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็คือ ทางจังหวัดระยองนะจังหวัดระยองก็มีรถเครนถล่มขณะที่ทำตึก กำลังทำตึกทำก่อสร้างอยู่ ก็ไม่ทราบว่า ทางบริษัทหรือทางเจ้าของบ้านนี่เขาได้ ทำพิธีย้ายพระแม่ธรณีหรือบูชากรุงเจ้ากรุงพาลีหรือเปล่านะ ผมเชื่อว่าถ้าได้ทำพิธีอย่างนี้คงจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้แน่นอนนะเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่นะครับนะถ้าไม่เชื่อก็ไม่ควรที่จะลบหลู่กับสิ่งเหล่านี้ ก็ได้ข่าวว่าเป็นของคนต่างประเทศนะคนต่างประเทศที่มา ประมูลและก็ทำ แต่ก็ทำในประเทศไทยของเรานะ ส่วน เท่าที่ผมเห็นนะ ที่ผ่านมาแถวกรุงเทพมหานครแถวจังหวัดชลบุรี หลายๆที่หลายๆทางที่เขาจะมีการก่อสร้างใหญ่ๆเขาก็จะมีการบวงสรวงเช่นกัน บวงสรวงยังใหญ่เลยมีข้าวปลาอาหารมีผลไม้รากไม้ มีพ่อพราหมณ์เขาทำกันได้ดีมาก นี่แหละคนไทยเรา
ในสมัยก่อนก็มีการกระทำเช่นนี้
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเหล่านี้เหมือนกันนะการ เรียกว่า บูชาเทพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ปกป้อง พ้องภัยอันตรายอย่าได้กล้ำกลายกับ ผู้ที่ กับตัวเรานะที่เราทำ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยเราเมืองไทยของเราที่เราเชื่อแบบนี้ ก็ไม่ขัดต่อศีลธรรมเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าไม่ขัด เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ผมวันนี้ก็จะมีพระคาถา เล็กๆน้อยๆมา
มาสาธยายให้ท่านฟัง
การ เกี่ยวกับการยกบ้านยกโรงยก นี่แหละนะครับแม้แต่ยกโรงครัวโรงอาหารอะไรก็แล้วแต่ต้องขอ ที่ขอทางกับพระแม่ธรณีนะครับแรกนะครับขั้นแรกก็เป็นการอัญเชิญเทวดานะครับหลังจากเราจัดแจงสำรับอาหารหรือของไหว้เป็นที่เรียบร้อยก็อัญเชิญเทวดาเชิญเทพเทวดาเสร็จเราก็สวด ประพรมน้ำมนต์นะครับให้พ่อพราหมณ์สวด ประพรมน้ำมนต์ บทสวดก็คงจะใช้บทสวดเหมือนพระสงฆ์สวดนะครับ สวดเจริญพุทธมนต์นั่นเองนะเพราะว่าเป็น บทสวดมนต์ที่เรียกว่าจัดสรร มาดีแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้คาถาเหล่านี้มนต์บทเหล่านี้คือทั่วประเทศเขาทำกันอย่างนี้ประเทศไทยเรานิยมทำกันอย่างนี้แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านก็สวดกันอย่างนี้นะครับ แต่พ่อพราหมณ์ก็มี หลังจากสวดอย่างนี้ อย่างพระสงฆ์นี่แหละแต่เขาก็มีเสริมเป็นอย่างอื่นบ้างนะครับ และการสวดเสริมเป็นอย่างอื่นกับผมก็จะ มานำกล่าวณสถานที่นี้เล็กๆน้อยๆนะครับ
បពេតពីរោះស្មោះស្មានអញខ្ញុំសូមប្រនិទានលើកភ្នំវន្ទាសំចៃស្ដេចក្រុងផាលីគុណដែនបត្តភីអ៊ីសូរកំពលទៅនឹងអញ្ជើញនាងវងដិននាងវងសាគិនុនរឹងរងនបនលក្ខិណាសោផាតបត់ខ្ញុំបានរើកពេលពីលារៀបសង្ក្រហាអោយជាមង្គលសួស្តីរៀបភោជនអាហារចំណីជាថ្មីសារពើប្រពៃស្កប់ស្កល់ស្អាងស្អាតកំណល់តម្កល់ដោយខ្នាតបិទប្រាក់5បាតដោតជួមទៀងគូឆ្វេងស្ដាំសំពត់ផ្នត់មួយប្រវែងហាត់5រៀបអុយចំណាំអញ្ជើញអ្នកហងសូមអ្នកយាត្រាហោះផ្សងដល់ស្ថានខ្ញុំហងអូយជាមង្គលសួស្តីសយភោជនអាហារចំណីជាថ្មីសារពើប្រពៃស្កប់ស្កល់លៀបណគុណតពីដរព្រេងម្សៅសយស្រេចស្ដេចចេញចរសយស្រេចស្ដេចចេញតោអំពីលំនៅភូមិស្ថានអត់មានអ្នកណាមួយបានលើសនៃព្រះពុទ្ធព្រះក្រាស់ក្រៃត្បិតលោកជាប្រធាននិងជីកស្រះសាងស្ពានលើកថ្នល់ជាស្ថានសេញបានដោយចិត្តប្រាថ្នាសាងព្រះចេតិយសីមាវិហារសាលាអោយជាប្រយោជន៍អស់ប្រាណលះបង់ទូចេញចូលស្ថានសំសំសិលទានដោយស្ថានប្រពៃព្រឹក្សា ទោះស្ដេចមន្ត្រីយោធា ទោះរាជប្រជាមន្ទាអ្នកហង អោយសុខក្សេមសាន្តសោភីរើមរួចដល់ត្រៃសម្បត្តិ កុំអោយអំពល់សល់វល់ខះខានខ្វះខាត បឋមុទ្ធរោ បុរផាយ៉ាង អគ្នេយេវតោ ពុទ្ធោ ទើបអញ្ជើញព្រះក្រុងបាលីនៅព្រះម៉ែធរណី សូមអញ្ជើញលោកមកយកក្រយា មានទាំងសំពត់សោអាវស្បៃ ទៀនធូបទីបឆ្វាលា ខ្ញុំថ្វាយបូជាលោកហង
ครับ แล้วก็ต่อด้วยคาถาพญาแถนนะครับ โอม พระพุทธัง ธัมมัง สังฆัง นามอันนี้บ่แม่นนามธรรมดา พญาแถนประทานมาแต่ฟากฟ้า มาเอามาให้รถคนไต่ลมฟ้า ให้ได้คำมักคำปรารถนา กูจักสิทธิ์ใส่คนทุกข์ยากกำกันกะหาย กูจักสิทธิ์ใส่คนที่ถูกฝังหุ่นฝังหอยกะหาย กูจักสิทธิ์ใส่คนที่ผอมเหลืองเป็นพยาธิ กูจักสิทธิ์ใส่คนที่คอขาดเครื่องคิงกะหาย กูจักสิทธิ์ใส่คนที่เห็นรังฝังเฮา กูจักสิทธิ์ใส่คนที่นกเข้าฮ้องเอาขวัญกะหาย สัพพะทุกข์ระงับ สัพพะเคราะห์ระงับ สัพพะภัยระงับ สัพพะเข็ญระงับ โอมพระพุทธัง กูจักสิทธิ์ใส่ผู้แต่งงาน ผู้แต่งงานก็อายุยืนดองกันเฒ่าๆ มีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดี เป็นเศรษฐีมั่งมี บ่ให้กูจักสิทธิ์ใส่ไพร่ข้า ไพร่ข้าก็กลับเก่าเป็นนาย กูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อยก็จักเป็นใหญ่เป็นโต กูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆไหลจั่วน้อยก็จักเป็นพระยอดแก้ว กูจักสิทธิ์ใส่ฮ้านค้าที่เปิดใหม่แล้วก็จักมั่งมีเงินคำ กูจักสิทธิ์ใส่ผู้นำก็จักเป็นผู้รับใช้ประเทศ กูจักสิทธิ์ใส่พระนาคเรศก็จักเป็นเมืองหลวง กูจักสิทธิ์ใส่นักเรียนทั้งปวงก็เรียนดีบ่น้อย กูจักสิทธิ์ใส่ไพร่ข้า ไพร่ข้าก็กลับเก่าเป็นนาย กูจักสิทธิ์ใส่ข้าราชการผู้น้อยก็จักเป็นใหญ่เป็นโต กูจักสิทธิ์ใส่พระสังโฆไหลจั่วน้อยก็จักเป็นพระยอดแก้ว โอมอันแล้วคือบาทพระคาถาว่า โอมอุอะมูลมะมุนมังมหามุนมังสวาโหม